มาถึงช่วงระเบิดครัววันนี้ครับกะป๋อยังพาท่านผู้ชมนะครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับผมวันนี้ครับเราจะพามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งต้องบอกเลยว่ามีความแปลกมากครับเพราะคนที่นี่เขาบอกว่าถ้าอยากนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแบบชิลๆห้อยขาด้วยนะต้องมาที่ร้านนี้เลยครับผมและตอนนี้ครับอยู่หน้าร้านแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมหน้านั่นเองครับวันนี้เราจะเข้าไปป่วนครัวด้านในกันเราจะมาดูกันว่ากว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้นะครับเขามีวิธีการทำยังไงบ้างถ้าท่านผู้ชมอยากรู้แล้วว่าข้างในจะป่วนและรสชาติจะอร่อยขนาดไหนติดตามได้ในช่วงระเบิดครัวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาป่วนครัวด้านในเลยครับวันนี้ขออนุญาตเป็นลูกมือหนึ่งวันพอขึ้นชื่อมากที่นี่เขาบอกว่าร้านอร่อยมากแล้วก็นั่งห้อยขารับประทานแบบนี้ชิวๆเลยยังไงมีเมนูแนะนำวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
ของเรามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะคะ
ต้มยำสุโขทัยเหรอครับ เครื่องเยอะมากนะผู้ชมเยอะมากนะครับ
ของเรา
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยแล้วมีอีกหนึ่งเมนูไหมสักอีกหนึ่งเมนู
เป็นบะหมี่โบราณแห้งนะคะ
บะหมี่โบราณแห้งเหรอครับผมโอเคนั้นเริ่มทำเลยดีกว่าผมเอาอย่างแรกเลยดีกว่านะครับก๋วยเตี๋ยวโบราณสุโขทัยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะคือต้มยำนะ
เอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนั่นเองยังไงบ้างครับมา หนึ่งถ้วยนะครับเตรียมมาแล้วหยิบเส้นเดี๋ยวผมหยิบเองเลย ในนี้เขาบอกว่ามันมีท่าลวก เฮ้ยเด้อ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 อย่างงี้ ลวกเสร็จปุ๊บได้ยังครับอย่างงี้ อย่างนี้ได้ มันมีท่าอย่างนี้ด้วยนะนี่ท่านี้ อ่าได้แล้วนะครับ เราต้องดูว่าเส้นมันเหนียวหรือยัง อ่าใช้ได้ร้อนอันนี้อย่างแรกใช่ไหมครับกากหมูผมชอบกากหมูเลือกมีเลือกด้วย
ใช่
ลาดลงไปเลยนะครับคนอย่างนี้หน่อยหนึ่งอ่าโอเค อ่าอันนี้อันนี้เรียกว่า
ผักกาดสับค่ะ
ผักกาดสับนะครับหนึ่งช้อนใช่ไหมแถม
ค่ะ
นะฮะชามเราวันนี้ชามเรา
ใช้มะนาว
มะนาว
ใช้มะนาว
มะนาวเราก็คือหนึ่งช้อนนะครับผมอันนี้คือตามสูตรเลยนะครับหนึ่งช้อนแล้วก็
สูตรค่ะ ช้อน
น้ำปลาช้อนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่มาแล้วอ่า
ถั่วลิสงนี่เราคั่วเองนะคะเนี่ย
ถั่วคั่วเอง
คั่วเองบดเองใหม่ทุกวันนะคะหอม
หอมถ้าถั่วคั่วเองจะหอมครับท่านผู้ชม
หอมหนึ่งช้อนเป็น
หนึ่งช้อนเต็มๆขออีกนิดนึงนะ <laughs> ชอบทานถั่วนะครับ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลนะฮะน้ำตาลหนึ่งช้อนเหมือนกันเหรอครับ
หนึ่งช้อน
คือทุกอย่างเนี่ยก็คือให้มันหนึ่งช้อนเท่ากันเป็นกลางๆไว้ก่อนใครชอบเผ็ดอันนี้นะครับใส่เยอะๆผมชอบเผ็ดผมใส่นิดนึงอ่า
ช้อน หมูสับ
ตามด้วยหมูสับนะครับอืมหนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับขอน้ำนิดนึงอ่ามีแถมตลอด
หมูแดง
และก็หมูแดงอันนี้นะครับขาดไม่ได้จริงๆนะครับมันต้องมีสูตรสุโขทัยก็ต้องมีอยู่แล้ว
หมูสันอย่างในอย่างดีนะคะ
หมูสันในอย่างดีใช่ไหมไม่เหนียวเนื้อเนื้อไม่เหนียวนุ่มๆนุ่มๆเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับผักชี
ไม่เหนียวไม่ ผักชีไทยนะคะผักชีไทย
ผักชีไทยดู ฟู เฮ้ยฟ้า วันนี้นะครับ อือหือนี่ยังไม่ปรุงนะ อร่อยแล้วว่ะแล้วหมูเขาบอก เฮ้ยนุ่มจริงอ่ะนุ่มจริงอันนี้หนึ่งเมนูนะครับยังเหลืออีกหนึ่งเมนูใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูเป็นอะไรคุณพี่
ร้านแห้งเนาะมันโบราณ
บะหมี่โมดาโบราณผมหยิบเองเลย ไม่ง้อด้วยไม่ง้อด้วย อ่ะเดี๋ยวพี่นะอ่ะนี่คุณผู้ชมเนี่ยเราเข้ามาป่วนจริงๆเขาก็ยังคงขายกันอยู่แต่เราจะทำ มานี่คุณพี่มาเต้นกับผม พร้อมยัง ห้าสี่สามห้าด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 ำดาดาดาดำห้าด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 ำเฮ้อเฮ้อนี่มันเป็นท่าจริงๆเขาเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอารมณ์ดีครับทำให้ลูกค้าที่มาที่นี่ก็ต้องอารมณ์ดีตามไปด้วย โอเคพี่แดงครับเดี๋ยวเรานำเมนูนี้ไปวางบนโต๊ะอาหารกันดีกว่านะครับผม
ได้ได้ค่ะเชิญค่ะ
ตามกระป๋องไปเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามานั่งกันตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ก็คือนั่งห้อยขาแบบนี้ใช่ไหมครับคุณพี่ทำไมถึงต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาปกติร้านเดิมคืออยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับพี่
อ๋อร้านเดิมเมื่อก่อนอยู่หน้าวัดใหญ่นะคะ
หน้าวัดใหญ่ก็คืออ๋อตรงวัดพระพุทธชินราชที่ผมผ่านมาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อ่า ค่ะใช่ใช่
แล้วแล้วเราก็ย้ายมาตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อก่อนอยู่ริมน้ำเหรอ
เมื่อก่อนพี่ไม่ได้อยู่นั้นพี่มาเปิดที่นี่ห้าปี
มาเปิดที่นี่เลยห้าปีคือคือเราแบบว่ามันแปลกจริงๆท่านผู้ชมคือหมายถึงว่า ในในกรุงเทพมันก็มีแต่นั่งเก้าอี้แล้วขาวก็ถึงปูนซีเมนต์อะแต่อย่างเงี้ยก็คือมันห้อยอย่างเงี้ยแล้วมันสบายมาก พี่แดงผมเข้ามาผมเห็นคนเยอะมากส่วนใหญ่ลูกค้าขาจรหรือขาประจำคุณพี่
อ๋อขาประจำก็เยอะ
เหรอครับ
ขาจรก็เยอะยิ่งวันหยุดขาจรเยอะมากค่ะ
อืม เราเปิดมาห้าปีเนี่ยคือบอกว่ากว่าจะได้คิวนะพี่ชมอันนี้คือพูดจากใจเลยนะไม่เฟกนะ คือต้องแบบว่าคุณพี่บอกมานี่ต้องรีบมานะคนเยอะมากพี่ไม่มีเวลาถ่ายกระดูแล้วจ้ะอย่างนี้เลย
จะจะให้เลื่อนคิวเลยซ้ำ
เสียงอย่างนี้พี่ไม่มีเวลาถ่ายกระดูแล้วจ้ะร้านเนี่ยเปิดทุกวันไหมพี่
เปิดทุกวันทุกวันค่ะ
กี่โมงครับกี่โมง
เปิดเก้าโมงปิดสี่โมงเย็นนะคะ
เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นโอ้โหถือว่าของหมดเร็วเหมือนกันนะฮะพี่แดงเดี๋ยวผมชิมด้วยดีกว่าชิมไปด้วยคุยไปด้วยไม่ปรุงนะครับผมเราอยากรู้ว่า
ค่ะ อ่าเชิญเลยค่ะเชิญค่ะ อ่ารสชาติเป็นไง
รสเด็ดจริงหรือเปล่า
ค่ะ
อันไหนถ้วยถ้วยนี้ก็ปอทำถ้วยนี้ถ้วยนี้ถ้วยนี้จ้า
อ่า
ดูก่อนจะบอกว่าถึงเครื่องนะครับ เฮ้ยอันนี้อันนี้ใกล้ไปพี่ <laughs> ใกล้ไปพี่เราลองดู หืม หืมพี่ ไม่ต้องปรุงอ่ะ อร่อยจริงแป๊บนึงไปคำหนึ่งครับ <laughs> พี่แดงบอกว่าอย่างนี้เลยนะนั่งกลืนน้ำลายด้วย อืม หมูพี่แดง อร่อยครับคือไม่ต้องปรุงอ่ะ
ไหมอ่าไม่ต้องปรุงนะอ่า
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วถ้าผู้ชมที่ชมรายการอยู่ อยากมานั่งกินแบบกระป๋องเนี้ย
ค่ะ
มาไงอ่ะคุณพี่
อ๋อถ้ามาไหว้พระหลวงพ่อชินราชนะคะโบสถ์หลวงพ่อชินราชห่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
ครับผม
จากโบสถ์หลวงพ่อมา เลี้ยวขวาขึ้นมานะคะประมาณร้อยห้าสิบเมตร ถ้า ถ้ามาไม่ถูกนะคะโทรศัพท์มาได้นะคะ
อืมเบอร์อะไรครับพี่
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าสาม หกสองสองแปดนะคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าห้าสาม หกสองสองแปด
เก้าห้าสามหกสองสองแปดนะครับผมติดต่อพี่แดงพี่แดงบอกว่าเดี๋ยวฉันจะยืนโบกรถ
ค่ะ จะ
โบกรถนี่มาอยู่นี่ฉันอยู่หน้าร้านอย่างนี้เลยนะท่านี้เลยพี่แดงวันนี้นะครับชิมแล้ว
เป็น
อร่อยมากนะครับผมอยากบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าถ้ามาที่นี่ต้องแวะเวียนมาเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านริมน่านพี่แดงนะครับผมซึ่งชิมแล้วนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านนะครับต้องบอกเลยว่าอร่อยจนต้องเช็คอิน
ค่ะ
วันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณพี่แดงมากเอื้อเฟื้อทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะ
อร่อยมากนะครับและที่สำคัญร้านบรรยากาศอบอุ่นมากเลยครับผู้คนที่นี่มายิ้มแย้มหมดเลยเพราะว่าคุณพี่ยิ้มแย้มด้วยนะครับผมอย่าลืมนะท่านผู้ชมถ้าอยากได้รับบริการดีๆต้อนรับแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้นะครับแวะมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอเมือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านของพี่แดงครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณพี่แดงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมถ้ามีเวลาว่างนะครับแวะเวียนกันมาเลยนะครับผมร้านอาหารแห่งนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวครับขึ้นชื่อมากๆเลยในจังหวัดพิษณุโลกไม่ไกลด้วยอยู่ติดกับวัดใหญ่นั่นเองนะครับผมและตอนนี้นะครับผมกระป๋อขออนุญาตชิมต่อแล้วกันนะครับส่วนครั้งหน้ากระป๋อจะไประเบิดครัวที่ไหนนะครับพลาดไม่ได้ครับ